ไปดูกันที่อื่นกันต่อนะครับผม อันนี้ไม่เอากระปุกไว้ สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมคลิปผมตลอดนะครับก็ออกมาคนเดียวนะครับผมวันนี้นะครับวันนั้นผ่านมาไม่ได้มุ่นดูนะครับผมก็มากับเจ้ามิวนั่นแหละวันนี้เลยจอดแล้วก็เดินดูมุ่นดูนะฮะเจอครับรังนี้เกาะมาประมาณเกือบเดือนนะครับประมาณ20กว่าวันเกือบเดือนนี่แหละเพราะว่าถอดไป2เที่ยวแล้วนะครับจนหยอดเที่ยว2ที่3นะฮะจนมีมิ้มตัวผู้นะครับ วันนี้จะขอน้ำโอ้โหบอกน้ำนี่แจ่มๆนะฮะ เนี่ยครับ อยู่ในที่ คือตัดยากหน่อยนึงนะครับตัดยากนี่หมายความว่า ผมต้อง <laughs> เฉาะมานะครับผมก่อนเฉาะมาถึงโดนมือไปหนึ่งทีเมื่อกี้นะครับ เพราะว่าควันมาไม่ถึงนะครับเป่าพอหดพอมิ้มเสียงอืดเนี่ยน้องๆเฉาะมาได้งิบมาได้กันไกลนะครับอันนั้นมิ้มตัวผู้นะฮะ เดี๋ยวผูกหลังไว้นะครับจะเอาแต่หัวน้ำนะครับ เนี่ยที่ผมเฉาะมาตอนนี้นั่งสบายแล้วอยู่ในร่องน้ำข้างทางนะครับถนนถังผม รองเท้าครับผม <laughs> ทางนะครับผม ถนนอยู่นอกนะครับ อยู่ติดทางเลยน้องๆถามกันหลายคนนะครับพานดูยังไงอะมิมอะ ตอนนี้มิมลงทั่วนะครับตามชายคลองคลองข้างทางตามทุ่งตามนาที่ล้างๆนะครับก็ลองไปดูได้นะครับ เดินดูได้นะครับผมเพราะว่า มันลงเนี่ยบางทีลงเยอะเลยนะครับบางทีผมไปที่ทางพิจิตรก็ลงเยอะนะครับแต่ทางบ้านผมว่ามันเป็นป่าข้าวเยอะนะครับผมก็ทำนากันแทบทั้งปีเลย มันก็เลยน้อยมิมนะครับนี่ถือว่าน้อยนะครับผมที่ผมตีผมหาเนี่ยนะครับแต่ถ้าตรงไหนที่เป็นนาล้างๆทำข้าวปีเดียวเนี่ยโอ้โหน้องๆลองดูให้ได้นะครับผมทางโยชิเนี่ย เขาทำนาปีละหน น้อยที่จะปีละ2หนนะครับ บอกว่ามิมเนี่ยโหเขาได้วันหนึ่ง10 ลัง20 ลังนะครับผม บางวัน30 ลังก็มีนะครับ ก็เอาควันใส่ก่อนนะครับเนี่ยถ้าผมไม่ใส่ฟันผมมานั่งอยู่เงี้ยตอนนี้แดดแรงนะครับก็ต่อยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ต่อยมิมนะครับแล้วก็มิมกับผมก็ไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่เนี่ยครบ มัดให้ดีให้เกิดควันนะครับพอมันควันหน่อยๆนะแล้วก็เป่าใส่มิมนะครับแค่นี้ก็ตีผึ้งหลวงได้นะครับผมน้องๆแต่อย่าไปทำนะครับ ต้องคนชำนาญจริงๆนะครับคือเขาจุดยังไงนะให้มันเกิดควันตั้งลงนะครับพอควันเยอะๆนะครับใส่ผึ้งหลวงพวดพวดพวดเข้าไปปัดปัดตัด ถ้าผึ้งต่ำนะครับผมก็ตีอย่างนั้นประจำนะครับถ้าเมื่อก่อนไม่ได้ทำคลิปนะครับกรอบๆกำมือเดียวเนี่ยตีผึ้งหลวงได้นะครับเข้าหาผึ้งคือเข้าพวดไปเลยผึ้งต่ำนะครับถ้าใครไม่ทำคลิปแต่ผมมันจะลีลาหน่อยนึงก็คือว่าเราต้องถ่ายทำคลิปอะไรต่างๆนะครับผม มันก็เลยช้านะครับ การตีผึ้งนะฮะมันก็มีต่อยบ้างนะครับแต่ถ้าไม่นั่นไม่ทำคลิปไม่อะไรเลยไม่บรรยายเนี่ย โอกาสที่ผึ้งต่อยเนี่ยน้อยมากนะครับนอกจากว่าใครไปก็หลายคนแล้วก็ไปโวยวายนะครับบางคนกินเหล้ามาวายแล้วก็ไปกันเป็นกลุ่มอันนี้ก็พึงต้องระวังแล้วก็ไปยืนอยู่เหนือลมนะครับผึ้งมันจะรู้ตัวแล้วมันจะแตกมาจู่โจมก่อน นะครับมิ้มก็เหมือนกันลองมิ้มก็ได้ไม่ต้องลองผึ้งนะครับผมลองไปยืนอยู่เหนือลมสักพักเนี่ย นะครับไม่ต้องทำไม่ต้องมีควันนะเดี๋ยวมันก็ดิ่งเข้าไปหานะครับผมที่หน้าที่ตาเรานะครับ นั่นแหละคือจุด ชนวนให้มันต่อยไปตัดครับผมก็มานั่งบรรยายด้วยมีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมการตีผึ้งการเข้าผึ้งนะครับ เข้าตรงเหนือลมเลยให้เราอยู่เหนือลมเลยนะครับตอนเข้านะครับแต่ถ้านั่งทำครบ อย่าไปนั่งเหนือลมเพราะกลิ่นลมเนี่ยไอ้ลมจะพัดกลิ่นเราไปหารังผึ้งผึ้งจะรู้ตัวและบางทีชักใหญ่หรือว่าบางทีไม่มีปี่ไม่ขลุ่ยลืมมาเต็มตัวนะครับ แต่การตีผึ้งไม่ว่าสูงว่าต่ำน้องๆพกไฟแช็กไว้2ตัวนะครับผมจะสอนที่ YouTube มาเยอะคลิปเต็มๆใน YouTube เนี่ยเยอะมากในการตามตัวตามอะไรนะครับผม ตามตัวหารังนะครับ แต่ในเพจเนี่ยจะเป็นคลิปตัดนะครับผมมันจะไม่เต็มสักเท่าไหร่ถ้าคลิปเก่าๆนะแต่ถ้าคลิปใหม่ๆขึ้นไปเนี่ยก็ถ้าเจอตัวก็จะสาธิตแบบฉบับเต็มตรงนั้นเถอะแต่ถ้าใครใจร้อนไปดูที่ YouTube ได้ผมสอนไว้นะครับจนเขาตีกัน เบอะเลยนะครับผมเยอะแยะเลยนะครับที่ตีน้ำผึ้งขายกันนะฮะ ลองไปเข้าดูได้นะครับผม ตีผึ้งหลวงไม่หวงวิชานะครับก็จะเจอโลโก้ผมนี่แหละเหลืองๆนะครับผม น้องบอกบางทีผมล้นไฟเนี่ยยังต่อยเลยพานก็จริงอยู่นะครับผมเพราะว่า มันห่วงหัวน้ำด้วยช่วงนี้นะครับแล้วก็ลมฟ้าลมฝนมาก็มีนะครับ ก็มีต่อยอยู่เป็นธรรมดานะครับผมเนี่ยประจำนะครับ บางทีต้องจุดควันเนี่ยประคองไว้นะครับผมน้องๆบอก ถามไปแชทส่วนตัวในเพจนะครับพานตีผึ้งเข้ายังไงนะครับผม ก็มีคลิปล่าสุดนะที่ไปกับพี่มิวนะครับอย่างนั้นเลยนะครับผม จุดครบก่อนทำควันให้ถึงผึ้งถ้าแตกหรือมันจะบินไปเต็มตัวเราหรือยังไงก็ช่างมันนะครับถ้ามันแตกควันเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่มันจะต่อยเราเนี่ยน้อย แต่ถ้ามันแตกเองนะครับ โอ้โหอันนี้อันตรายหน่อยต้องมีสติ แล้วก็ต้องมีควันคุ้มครองตัวเรานะครับผมเพราะว่ามันจะต่อยนัวเลยนะครับถ้าไม่มีควัน หนักกว่าเก่านะครับควันเนี่ยช่วยได้การช่วยเหลือคนก็เหมือนกันควันนะครับผมเข้าไปช่วยคนที่ถูกผึ้งต่อยนะครับ ช่วยได้นะครับหรือเราโดนลุมสกรรมเนี้ย ต้องหาหญ้าแห้งจุดให้มันเกิดควันนะครับ แล้วก็ช่วยได้ บางคนบอกพานลีลา <laughs> ก็ไม่ได้ลีลานะครับผมเพราะว่าเราทำคลิปนะครับผมก็ต้องอธิบายนะครับผม อย่าใจร้อนครับผม <laughs> บางคนใจร้อนก็ข้ามช็อตสำคัญผมก็มีนะครับผมเพราะบางทีเนี่ยผมพูดในกลางคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่าใจร้อน <laughs> ใจร้อนนี่ข้ามช็อตเลยนะครับบางคนก็มาถามเราอีกนะครับผม ผมจะอธิบายไว้นะฮะ ต้องแบบนี้นะครับ ไม่งั้นตัดยากนะครับผม หอมน้ำประดู่ลืมเลยนะครับ โอ้โหเกาะสองกิ่งนะครับผม เลยตัดยากมาก ปึ๊บ เป็นไงครับ ใหญ่จริงๆนะครับผมหนักถึงโดนกิ่งไม้ถ้าแตกอีกนะครับผม เชงเลย นี่ครับ แตกไปหน่อยนะครับ ไปเดี๋ยวผูกหลังไว้นะครับผมหมุนน้ำแจ่มๆอย่างนั้นเลยนะครับ ไปโดนกิ่งข้างล่างนู่นนะครับผมเนี่ยฮะ เขี่ยถ้าเป็นบานเลยนะครับเซ็งเลยนะครับผม ผมผูกไปเรียบร้อยนะครับ มัดกิ่งไว้ให้นะครับผม เดี๋ยวต้องหาอะไรเคาะนะครับเพราะข้างล่าง มีตัวกองอยู่ผมจะไปเขี่ยให้มันบินขึ้นมานะครับผม พอบินขึ้นมาแล้วเนี่ย มิ้มก็จะเกาะที่รังนะครับ และช่วงนี้ ดอกประดู่ดอกอะไรออกนะครับผม มันก็ทำต่อนะครับผมบางทีเนี่ยสร้างหัวน้ำนะครับอย่างที่รังที่ผมไป อัปเดตให้ดูนะครับที่ผมปลูกไว้สร้างหัวน้ำนะครับผมแต่ยังไม่เต็มที่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผ่านไปจะถ่ายให้ดูนะครับ เห็นไหมปลูกเสร็จแล้วนะครับผมตอนนี้เริ่ม มาเกาะนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม ไปดูกันที่อื่นกันต่อนะครับผม อันนี้ไม่เอากระปุกไว้เห็นไหมฮะ สวัสดีครับ